อันนี้บ้านอะไรฮะ
หนองบัว
หนองบัว บ้านหนองบัวเฉยๆใช่ไหมฮะ
หนองบัวทอง
อ๋อบ้านหนองบัวทองหมู่12
ครับ
ตำบลท่าขุนราม
ใช่
ครับผม ครับตอนนี้ผมก็มาส่งลูกกบพี่ศรีวรรณนะครับ
ครับ
ครับผม ครับ จำนวนลูกกบ 1,000 ตัว ได้มีโอกาสมาเชยชมฟาร์มครับ ฟาร์มของพี่ศรีวรรณ ดูสวยงามมากมากครับผม มีตรงกลางก็จะเป็นกบอีกรุ่นนึง แล้วก็ด้านขอบข้างนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลา
ตัวใหญ่
ครับน่าสนใจมากครับ
ดอกใหญ่ อันนี้พันดอกใหญ่
ถ้าใครสนใจเลี้ยง กบเลี้ยงปลาในลักษณะอย่างนี้ฮะทำบ่อแบบนี้ก็ได้ครับสวยงามมาก และเป็นพื้นที่ส่วนตัว ของเราโดยตรงเลยครับ
อ๋อ ปลา
มาดูบรรยากาศนะครับ ฟาร์มของพี่ศรีวรรณนะครับ
ดูดีๆด้วย
แกจัดสวนจัดฟาร์ม ได้ลงตัวมากครับผม
เดินดูดีๆ
ครับ รอบข้าง ก็จะเป็น คลองน้ำนะครับ เป็นโคกหนองนาเล็กๆแต่ก็สวยงาม บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อกบ รุ่น ที่มาเลี้ยงก่อนหน้านะครับ ครับต้องเปิดเข้าไปดูครับ ต้องปิดให้ดีครับเพราะนั้น จะมีนกลงมากินครับ ครับผมก็จะไปส่งลูกกบ หรือไปเยี่ยมชมลูกบ่อ ผมจะนำภาพ มาให้ทุกคนได้ชมนะครับ เราจะพาทุกท่าน มาชมตามสถานที่ต่างๆที่ผมได้ผ่านไปนะครับ หรือเอาลูกกบไปให้กับลูกบ่อนะครับ ข้างล่างก็เป็นปลานะครับ ปลารวมปลากินพืชที่รวมกัน เลี้ยง ปล่อยตามธรรมชาติตามคลองนะครับ ครับก็จะมียาว ไปสุดนู่นเลยฮะ ครับผมก็ขอฝาก ติดตามด้วยนะครับผม ทางเราจะค่อยๆทำคลิป ที่น่าสนใจ จะพาทุกท่านไป ชมไปท่องเที่ยวกับเรา เกี่ยวกับการเกษตร การเลี้ยงกบ เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับผม ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย ลันตาฟาร์มกบนะครับ ถ้าใครสนใจเลี้ยงลูกกบ ติดต่อ ผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ 0644148179 เริ่มต้นตัวละบาท แต่ขอแนะนำเป็นตัวละบาท50นะครับ ตัวเขาจะใหญ่และแข็งแรงกว่า ส่วนมากลูกบ่อ จะสั่งผมเลี้ยง ไซส์ละบาท50นะครับ เพราะว่าเขาจะ เลี้ยงโตไว ความแข็งแรง100%นะครับ ครับผมขอฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ